เสี่ยยะครับ ขอรถครอบครัวผ่อนถูกหน่อยครับผม
รถครอบครัวผ่อนถูก เอาแบบโคตรละถูกเลย รถครอบครัวคือรถครอบครัว
เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งมานะครับ เอาแบบครัวหน่อยหรือครัวใหญ่
ทั้งครัวน้อยทั้งครัวใหญ่
ครัวหน่อยครัวใหญ่รองรับเลย เจ็ดที่นั่งนะ มาเสี่ยยะจัดให้ค่างวดถูกๆ 5,000 ตลอดสัญญา แนะนำเป็นโทพี่ครับนะโตโยต้าอาเวนซ่าโอ้โห ชุดแต่งรอบคัน แม็กก็หล่อกุญแจเป็นรีโมทอีก เลขไมล์คันนี้แสนกว่าโลนะครับผม นี่เบาะถอดออกไปซักให้นะครับ 7ที่นั่ง มีจอย Android พร้อมนะครับ นี่ละไอผ้าหลังคายังไม่ถอดไม่แกะเลย หัวนงหัวน็อตดูหัวน็อตก่อน รถสวยใสแล้วไม่ติดแก๊สด้วย เป็นรถบ้าน เจ้าของอยู่อรัญสระแก้วนี่แหละครับ จังหวัดสระแก้ว โชว์รูมเสี่ยยะอยู่ไหน อยู่จังหวัดสระแก้วอำเภอเมือง ตรงข้ามกับบิ๊กซีสระแก้วนะครับ พี่น้อง FC กับคอมเมนต์บอกว่า อันเสี่ยยะบอกชื่อที่ตั้งของโชว์รูมเนี่ยเป็นหยังโชว์รูมอยู่ที่จังหวัดสระแก้วอำเภอเมือง ตรงข้ามกับบิ๊กซีสระแก้ว ถ้าเจ้ามาสระแก้วบ่มีทางหลงแท้แน่นอนนะ เพราะว่ามันอยู่กลางเมืองเลย เมืองมันแคบๆนึงนะครับ พี่น้องครับ นี่โอ้เดิมหมด ดูหัวน็อต เดิมหมด รถรับประกันเลยไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะ เอาไปฟรีดาวน์กับค่างวด 5,000 แล้วออกรถได้ทุกอาชีพ พ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพ ออกรถจบ0 บาทพี่น้องอ่ะอย่าเบิ้งห้องเครื่องเจ้าหน่อย เครื่องอย่างใสโคตรสวยเลยรถรับประกันเลยไม่เคยติดแก๊สนะฟรีดาวน์กับค่างวด 5,000 ซื้อได้ทุกอาชีพ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดจบให้เอง มาดูห้องเครื่องวัฒนัทล่วง นี่เครื่องเดิม ดูดิ หัวน็อตเดิมหมดครับ สติกเกอร์อยู่ครบ มาร์คช็อคอย่างใสอ่ะยังอยู่ครบเลย ฟรีดาวน์ได้เลยกับค่างวด 5,000 บาท รถครอบครัวผ่อนถูกเสี่ยยะจัดให้ กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องจ๋าแจ๋ว